ยังก็ต้องมันบ่เข้าอยู่ ไป เรื่องอะไรไป ยังรู้ก่อนว่า นี่ นี่นะ ไปเรื่อย
何時ですか？
ตามมาพ่อข้าด้วย ตามมาได้น้ำลงตาล่างด้วย
คนนี้
ปล่อยมามันแห้งไป ลูกถึงน้ำแยก แม่ทำให้ก็แต่บ้านทำให้ต่อไป เราเรื่องนั่นเลย เรื่องนี้ เนาะ รอเรื่องแล้ว รอมาทำที่นอก น้ำมันก็ที่พวกเรา เรือ แต่ถ้าว่า อยู่ ตอนนี้มันแก่ มันแก่ เฮ้ยแก่ที่แก่ แต่ว่ามันตัด เฮ้ย โอ้เปิดปีประมาณเดือนตุลาเริ่มครับเดือนตุลาเขาไม่ได้ถ้าเราต้องเป็นที่ปีประมาณที่เดือนตุลาเกิดใหม่เราจะเริ่มเบิกจ่ายเงิน แต่เริ่มเงินการพฤศจิกา เพราะว่ารอบใจนี่เดือนตุลาเริ่ม มีโอกาสเรื่องมัดเงิน นะ แจ้งเราต้องไม่ดีว่า เล็ก ว่ากันแล้ว แล้วบอกเรื่องข่าวบอกมันมาจากบ้าน มีตังคู มีตังโบ วัดพระ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยครับผม
เจ้าขายกำแพงวัด ข้างละ7,500หรือ8,500 เมื่อซื้อมาเนี่ยรายได้ ต่อต้อง ก็ นี่แต่ว่านั่น เจ็ดท้ายถามเลย ไปแจ้งไปจองจอง รัฐบาลเนี่ยว่าเราหักของวันที่หลายได้เขาซอยอยู่ ที่อยู่ก่อน แล้วถึงนั่นไปจองนี่ไปจอง
สวัสดีครับ คนดูทุกคนทุกท่าน ทุกจักรวาลสวัสดีครับ ทุกจักรวาลเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะ ทำงานในช่วงดึกนะครับ ตามเคยเลย ถือว่า2 ทุ่มนี่ก็ถือว่าดึกนะ โอเคครับ ก็จะ เริ่มกัน ก่อนที่จะเริ่มเราต้องไปโหลด เพลงก่อน ผมลืมโหลด <laughs> ครับผม เป็นไงบ้างสบายดี วันนี้วันพฤหัสแล้วเดี๋ยวอีก2 วันเราก็ได้ลงคลิปแล้ว นะ ลงคลิปก็คือเราจะลง คลิปช่อง ball Channel นะครับ อันนี้ก็โหลดโปร Free Fire มาอีบ้า เก่งเกิน <laughs> โหลดโปรอีบ้าโหลดโปร Free Fire เดี๋ยวค่อยมากัน อันนี้ก็เป็นแคนนะ ก็มีแค่3คนละในกลุ่มเนี่ย จริงๆมีคนเข้าแคนเยอะอยู่นะ แต่ว่าแค่ในกลุ่มเฟซมีแค่3คนเฉยๆนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนหรืออะไรก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ผมก็ยังไม่ได้หลับนะครับ ก็เลยอาจจะมีเสียง อะไรมารบกวนทุกคนอยู่นะครับ เราโหลดไว้ เดี๋ยว อ๋ออันนี้เราไม่ได้โหลด อันนี้7 VT INTRO 2เราโหลดยัง มันโหลดแล้วแต่มันอยู่ไหน แสดงว่ามันต้องอยู่ด้านล่างนี่แหละ อันนี้คือคลิปที่น่าจะลงมั้งนะ อันนี้คือถ่ายกับเพื่อนนะครับ โหลดแต่มัน เห็นอยู่อันเดียว แสดงว่าเราน่าจะโหลดเป็น อ๋อผมว่าเราน่าจะโหลดเป็นเสียงอะเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบ MP4 ไอ้ MP3 อะเมื่อกี้ใช่ปะ ดูก่อนถ้ามันไม่เห็น นั่งดูไปปั่นงานไป <laughs> ฮ่าฮ่า ครับสุดๆจริงด้วย โอ้โห เราโหลดแบบ MP3 เมื่อกี้มันเป็นโหลดเสียงไง สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนที่ เข้ามาดูกันด้วยเนาะ อันนี้ก็มานั่ง ปั่นงานกันนะครับ นะ <coughs> เมื่อกี้เราโหลด เอฟเฟกต์สอฟ้า โอ้คนดู4คนก็ขอบคุณที่เข้ากลับมาดูกันด้วยครับผม ขอบคุณครับ จริงด้วย ชึบชึบ โอ้ยโหลด โอเค โอเคเสร็จแล้วเราก็ เข้ามา วันนี้จะทำอะไรวันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็ผ่านงานครับทำ intro นี่แหละ นะครับ ตามนั้นครับผม โอเค อันนี้คือ BG แบบ เป็นแบบ BG Overlay เนาะเขาเรียก เพลงเยอะไปไหนวะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ครับผม ครับผมสู้ๆขอบคุณครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับผม อุ้ย แบะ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  ดบ
มันเหลือแค่30ประกาศ แต่ละปีเนาะ30 28ที่ผ่าน นับเอาเฉพาะดอกไม้ระหว่าง18 ล้าน
เอาอะไรครับผม เกิดอะไรขึ้น โอเค ตรงละ เราก็ ปรับอันนี้เป็นสีดำ ดำ เราก็ สีขาวมา สีฟ้า คือจะทำเป็นแบบ เอฟเฟกต์ แสงรอบๆมานะครับ ก็ตามนั้นแหละเนาะ
พอแล้วเป็นคนที่ เห็นไหม ว่าดอกไม้เขาบอกว่าเขาก็ ซื้อมา เอาแสนหนึ่งพอแสนห้า นั่นก็แล้วไป แต่มันหน่อยแล้ว แต่นั่นมันเสียเราเป็นประจำนั่นไม่ได้ เรียกหรอก
อันนี้เกมเปิดใหม่
คือเรียกเราอ่ะ
คือผมโหลดมาแล้วแต่ว่าข้อมูลมัน เยอะไปไหม แค่นั้นแหละ ข้อมูลมันเยอะเกินนะครับ ผมก็เลยลบทิ้งไปละ โอเคครับ เซฟเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ มันหลุดออกมาเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ผมต้องเข้ามาอันนี้ใหม่ นะ